มันเลยเห็นผลเร็วไงครับเนาะถ้าใครเห็นคนที่เป็นลมอ่ะเอาคลอโรฟิลล์หัวเชื้ออมไว้ใต้ลิ้นสักห้าซีซีหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับจะบอกได้เลยไม่เกินสิบห้านาทีจับเวลาฟื้นเลยครับคนที่เป็นลมอยู่นะเพราะใต้ลิ้นเราจะมีหลอดเลือดใหญ่นะที่สามารถเล่นเข้าสู่หัวใจโดยตรงได้เลยนะถ้าใครปวดหัวไมเกรนหนักๆหรือเมาแห้งหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เรารู้สึกไม่สบายตัวให้เอาหัวเชื้ออมไว้นะครับสักห้านาทีแล้วค่อยกลืนผมบอกเนี่ยมันจะโล่งหมดเลยครับมันจะเบาตัวหมดเลยนะครับ เนาะสังเกตเวลาหมาแมวเขาป่วยไหมครับเขาไปเคี้ยวหญ้าอีกไม่นานมันสำรอกมามันไม่ต้องกลืนเข้าไปในกระเพาะของสัตว์มีกรดที่ไปย่อยเยื่อหุ้มคลอโรฟิลล์ได้ แต่มนุษย์ไม่มีจึงต้องสกัดนะครับเนาะตรงนี้นี่คือทุ่งอัลฟัลฟ่านะครับเขาเก็บเกี่ยวนะเพื่อไปสกัดเอาเยื่อหุ้มมันออกมานะครับออกมาก็จะกลายเป็นคลอโรฟิลล์บริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับถ้ายี่ห้ออื่นในท้องตลาดก็มี ศูนย์จุดหก บางบริษัทมี หนึ่งจุดห้าเจ็ด ไม่ได้บอกว่ายี่ห้อเหล่านี้ไม่ดีนะครับผมก็เคยกินก็ดีครับระบบขับถ่ายดีนะแล้วก็รู้สึกสดชื่นค่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ยังดีเลยครับแต่วันนี้ของเราถ้าเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับเมื่อเปรียบเทียบจริงไหมครับบางยี่ห้อมี สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยครับ เนาะบางยี่ห้อมี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะบางยี่ห้อมี ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ของเราเป็นคลอโรฟิลล์บริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มี เอฟ ดี เอ อย.สหรัฐมี อย.เมืองไทยมีฮาลาลนะครับมี จี เอ็ม พี มี เอช เอ ซี ซี พี นะมีมาตรฐานการผลิตนะไม่ต้องพูดถึงเนาะของเรานะครับตรงนี้วิธีการดื่มนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ป่วยหนักอ่านะครับหรือป่วยหนักเนาะก็เริ่มต้นจาก ห้าซีซี เอาเป็นมาตรฐานเดียวกันเนาะต่อน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรปรับสภาพยกเว้นโรคไตวายหรือคนที่เป็นไตแล้วผ่าตัดแล้วนะครับเพราะอะไรคนที่เป็นไตนะครับหรือไตวายเนี่ยหมอจำกัดน้ำถ้าเราผสมน้ำนี้กินหมดนี้รับรองรถโรงพยาบาลมาแน่นอนน้ำท่วมปอดเพราะไตเขาไม่ทำงานแล้วเพราะฉะนั้นต้องกินหัวเชื้อใครที่เป็นอาการไตวายหรือฟอกไตนะครับ สองซีซีเช้าเที่ยงเย็นแล้วค่อยๆเพิ่มอาทิตย์ละซีซี สองซีซีร่างกายคนเราต้องการคลอโรฟิลล์ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบซีซีต่อวัน แบบเข้มข้นนะครับ อ่าแต่ต้องกินจากน้อยไล่จาก ห้าซีซีไปก่อนนะครับเรื่อยๆเนาะอ่าพอหลังจากที่เราปรับสภาพอาทิตย์หนึ่งผสมน้ำแล้วไม่ใช่โรคไตนะครับอาทิตย์ที่สองก็เอาหัวเชื้อใต้ลิ้น ห้าซีซีตื่นนอนก่อนนอนถ้ากินแล้วมันเฝื่อนรู้สึกฝาดกินไม่ได้ก็ใส่น้ำสักเกือบเกือบครึ่งแก้วแล้วก็ฉีดลงไป ห้าซีซีก็ได้แล้วก็อมไว้แล้วค่อยกลืนนะครับอ่าถ้าบางคนรู้สึกเฝื่อนฝาดนะครับเนาะก็ลองปรับสภาพดูนะครับเนาะลองทำดูนะครับแล้วบอกได้เลยกินไปดื่มไปสักสามเดือนหกเดือนโรคภัยไข้เจ็บไปตรวจไตรกลีเซอไรด์ไปตรวจไขมันไม่ดีไปตรวจอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับเลือดค่าเลือดคุณจะดีขึ้นหมดเลยนะครับการันตีด้วยชีวิตผมเลยนะครับแล้วเราไม่ได้มาหลอกใครนะครับเนาะลองดูนะครับสำหรับคนป่วยนะครับอ่านะครับนี่คือก่อนกินแล้วก็หลังกินเนาะคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบเลือดนะครับอ่าพอกินเข้าไปเม็ดเลือดมันก็กระจายตัวมันก็สามารถเข้าไปเพิ่มออกซิเจนในเลือดในร่างกายของเราได้อย่างคนนี้ก็เป็นกระดูกทับเส้นนะหมอจะผ่าตัดนะมีอาชีพกรีดยางนะเป็นชาวพม่านะครับก็หลังจากได้ดื่มคลอโรฟิลเข้าไปนะก็สามารถเดินได้ อ่าจากที่เดินไม่ได้นะครับอย่างพี่คนนี้ก็เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงใครที่เป็นปลายประสาทอักเสบหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงนะครับพอดื่มไปปุ๊บร่างกายเขาก็แข็งแรงขึ้นก็สามารถใช้งานได้กลับมาเหมือนเดิมเนาะนะครับเพราะฉะนั้นนะครับทุกโรคนะครับช่วยได้หมดเลยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับอาการปรับสภาพนะครับหลังจากที่เราดื่มคลอโรฟิลล์แล้วทำไมต้องมีอาการด้วยให้นึกภาพอย่างนี้ครับของเสียในร่างกายเราออกมาไม่ได้เมื่อเรากินคลอโรฟิลล์เข้าไปนะมันพยายามผลักของเสียออกมามันก็เลยต้องขับออกมาทางอุจจาระปัสสาวะแล้วก็เหงื่อไคลมันก็เลยมีอาการปรับสภาพของการขับของเสียนะครับบางคนกินแล้วง่วงนอนมึนศีรษะแสดงว่าภาวะเลือดข้นเลือดหนืดอย่าตกใจนะครับบางคนกินแล้วท้องเสียนะครับแสดงว่าลำไส้สกปรกบางคนกินแล้วท้องผูกไม่ถ่ายก็มีทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่ได้กินคลอโรฟิลล์ถ่ายทุกวันเลยแต่คุณจะรู้ได้ไงว่าลำไส้ของคุณยาว หกเจ็ด เมตรคุณจะไม่มีของเสียตกค้างในผนังลำไส้ผนังกระเพาะจริงไหมครับเพราะฉะนั้นมันค่อยๆขับออกมานะครับบอกเขาอย่าตกใจนะครับ ตรงนี้นะครับแล้วบางคนกินแล้วผื่นขึ้นก็มีสารพิษสารเคมีออกมาเป็นเม็ดๆนะครับอ่าอย่างที่ขลุงผมไปเจอที่จันทบุรีอำเภอขลุงนะครับน้ำเหลืองไหลออกมาเลยอ่าแล้วก็เป็นเม็ดๆนะครับเขาฉีดสารทุเรียนมา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนะครับนะเพราะฉะนั้นเขาไม่ตกใจนะเพราะเขารู้ว่านะเขามีสารพิษในร่างกายของเขาบางคนกินแล้วฉี่บ่อยนะครับแสดงว่ามีของเสียในไตเยอะบางคนกินแก้วเดียวฉี่ทั้งวันเลยนะก็อย่าตกใจนะครับบางคนกินแล้วปวดข้อปวดเข่าพวกโรคเกาต์รูมาตอยด์ก็จะปวดปวดหน่อยนะบางคนกินแล้วคอแห้งปากแห้งเกี่ยวกับตับเกี่ยวกับปอดทางเดินหายใจอย่างผมเองเป็นภูมิแพ้กินแล้วรู้สึกคอแห้งอยากกินน้ำดื่มคลอโรฟิลล์ทำไมหิวน้ำทั้งวันเลยอ่าแล้วครับตอนเช้าตื่นมาจะมีเสลดยางเป็นยางเหนียวๆออกมาทุกเช้าเลยประมาณอาทิตย์หนึ่งอะครับอ่าแล้วมันค่อยๆหายไปนะครับเพราะฉะนั้นของเสียในร่างกายเรามันจะถูกขับออกมาจนหมดนะครับแต่ถ้าเรากินแบบตั้งใจนะครับจะรู้เลยนะครับว่าคลอโรฟิลล์มันดีมากๆนะครับสำหรับคลอโรฟิลล์ก็ประมาณนี้นะครับอ่ามีคำถามอะไรไหมครับ